ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท ด้านนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาทำคลิปขบวนพาเหรดวันคริสต์มาสนะคะ ในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะ เย้ หลังจากที่เรานะคะทำขบวนพาเหรดกันไปเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดวันลอยกระทงใช่ไหมวันสงกรานต์วันอะไรอีกวันฮาโลวีนนะคะ วันกีฬาสีนะคะ วันใจวันใด ๆ วันคริสต์มาสเราก็ต้องมาเหมือนกันนะคะ คิดว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะมีขบวนพาเหรดไหมหรือไม่มีหรือมีแค่กีฬาสีหรอ แต่ว่าก็เห็นว่ามันก็น่าทำดีนะคะ ก็เลยแบบอยากลองมาทำนะคะ เพราะว่าก็อยากเห็นแฟชั่นการแต่งตัวสวยๆของน้องๆด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่มาร่วมเดินขบวนพาเหรดกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องพาชา น้องเอเชีย ชาบูแซนตี้นิดานะคะ ถูกแล้วพออีฟเกซี่นะคะอลินออม น้องพิมพ์นะคะ โทมัส น้องออมวาชีนะคะ น้องมีน น้องวีต้านะคะ น้องซันนี่ น้องคอปเตอร์ น้องหนูดี น้องอะตอม แล้วก็น้องนามินั่นเองค่ะ ใครนะคะที่อยากเข้ามาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันไว้นะคะ ที่ IG พี่ริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ตอนนี้มี6สีเลยนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะ และเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเดินขบวนพาเหรดวันคริสต์มาสในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราต้องจัดเมืองนะคะ ให้เป็นเมืองแบบแฟนตาซีได้ด้วยนะคะในการกดทางสี แล้วก็เราคิดอยู่ว่าเราจะเอาเป็นแบบธีมแดงเขียวหรือว่าเราจะเอาเป็นอะไรดีอะเป็นเมืองศิวิไลเหรอ อยากได้แบบเมืองธีมคริสต์มาสอะเป็นสีเขียวไปละกันนี่นะคะ ฮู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 นี่นะคะมีรถมาแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะประกอบไปด้วยคนถือป้ายทั้ง3คนนะคะนี่คนถือป้าย3คนและคอปเตอร์คือทำอะไรคอปเตอร์ทำอะไรคะคอปเตอร์ปวดเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวนะผีเสื้อแตกลังไหนคอปเตอร์เอารถออกยี่หวานำตายเลยนะยี่หวานำเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเอลฟ์คนสวยนะคะโอ้ยแล้วมีเอลฟ์ด้วยอะยี่หวาบิดอ้าวยี่หวาบิดเหรอยี่หวาคือใครคือเล่นเป็นอะไรอะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรอันนี้คือแซนตี้4คนนะคะแซนตี้4คนแล้วดัมเมเยอร์ดำถือไม้เลยค่ะ ดำถือไม้เลยช่วยด้วยพี่บูแกงอะไรอะเดี๋ยวนะเราเช็คสมาชิกคนของคนถือของขวัญคนถือของขวัญขับเป็นรถเจียวอันนี้นะคะรถอ๋อคนถือของขวัญมี4คนเหรอเอเชียวีต้าน้องมีนนะคะปกติน้องมีนจะเป็นคนขับรถนะคะ แต่วันนี้เขาได้เป็นคนถือของขวัญแล้ว เสียงว่า <laughs> รถกำลังจะจอดนะคะนี่อย่างกับเครื่องบินกำลังจะลงจอดนะคะ นี่คอปเตอร์พออีฟน้องมีนถือของขวัญกัน กี่คนเนี่ย5คนเหรอ1 2 3 4คนไปยืนค่ะไปยืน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 ฮะแซนตี้แซนตี้หนูเดินไปหน้า2หลัง3ได้ไหมลูกแต่ก็ไม่เป็นไรยี่หวาบิดยี่หวาเป็นดรัมเมเยอร์แต่บิดเหรอนิดาเป็น lead ไม่ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่ว่ากีฬาสีนะคะไม่มี lead นะคะพี่เธอบอกยืนสามเหลี่ยมจริงครับยืนสามเหลี่ยมครับเดี๋ยวนะดรัมเมเยอร์มี3คนมีหนูดีคูลิคูลิอยู่ไหนอะคูลิ นั่นสิคูลิอยู่ไหนไม่เห็นคูลิเลยอันนี้นะ <laughs> เอลฟน่ารักได้เอ็นดูจุงเหมือนมีคนยังไม่เข้ามาหรือเปล่าเซิร์ฟเต็มแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนยังขาดคนอยู่เลยอะไปไหนกันอ๋อนี่ไงมีคนอยู่ตรงจุดเกิดมาค่ะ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 นี่เธอคือใครเนี่ยตอมนะคะตอมแล้วคูลีล่ะพระชาปรับเป็น speed 0แล้วชาคอปเตอร์ไปที่เดิมได้ไหม <laughs> บินขึ้นไปแล้วอะนี่นะคะอ๋ออันนี้คือกำลังแต่งตัวอะตอมมาแล้วนี่มาแล้วเอลฟ์มาแล้วนะคะไปรับอะตอมก่อนนะไปขึ้นรถเลยค่ะไปขึ้นรถเลยอันนี้คือใครคูรีนะคะคือดรัมเมเยอร์ที่หายไปนั่นเองดำอยู่ไหน1คนคูรีกำลังมาค่ะคูรีบักคูรีกำลังมา ตอนนี้มีคนถือป้าย3คนนะคะดรัมเมเยอร์เดี๋ยวมีคูรีนะคะกำลังเดินมาอยู่ตรงนั้นนะคะนี่ดรัมเมเยอร์แล้วก็มีแซนตี้นะคะแซนตี้5คนหน้า2หลัง3สวยงามมากแล้วก็ถือของขวัญ4คนนะคะหน้า2หลัง2คอปเตอร์ผู้ชายคนเดียวแล้วก็มีนะคะมีรถซานต้าด้วยนะคะก็คือขับโดยซานต้านะคะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเอลฟ์นั่นเองค่ะสวยงามตามท้องเรื่องมากโอเคตอนแรกเรานึกว่าออมเรียกอ๋อมีหลายออมค่ะตอนแรกเรานึกว่าออมเรียกตัวเอง <laughs> ออมมาชี้ <laughs> แซนตี้รู้สึกห่างกันไปหน่อยจริงค่ะจริง ขยับมากันหน่อยนะฮะขบวนพาเหรดคริสต์มาสนี่เดินขบวนพาเหรดคริสต์มาสนะฮะต้องเล่นใหญ่กันเบอร์นี้เลยนะไม่เล่นใหญ่ไม่ใช่ช่องพี่ริต้านะคะถ้าเป็นช่องพี่ริต้าต้องเล่นใหญ่ของแท้พวกเราเป็นของแท้พร้อมยังเด็กๆมีขาดใครอีกไหมเนี่ยคูลีเหรอคูลียังไม่มาเลยอ่ะคูลีบักเหรอนะเดี๋ยวเราไปเข็นคูลีมาให้ค่ะพี่ริต้าหนูแต่งตัวอยู่เนี่ยนี่ค่ะเข็นมาให้แล้วเย้ I hate that I remember อ้าวสอยมาด้วยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นี่นะแล้วใครนำอ่ะซันนี่นำเหรอซันนี่รู้เรื่องไหมลูกซันนี่นำเหรอไว้ใจได้ไหมนะซันนี่นำ ชอบมากที่สุดเลยค่ะรถซันต้าเนี่ยซันนี่บอก yes โอเคซันนี่รู้ใช่ไหมคะว่าเดิน3รอบเดินยังไงบ้างเดินตรงไหนบ้างรู้ใช่ไหมน้องบอกว่ารู้นะคะโอเคอย่าให้เห็นเดินผิดนะนี่นะคะพอเป็นคลิปพี่ลิต้าแล้วบอกเลยว่า เราเรียวๆนะคะถ้าเกิดเห็นพี่ลิต้าปากดำไม่ต้องตกใจพี่ลิต้ากิน โกโก้อยู่นะคะเนี่ยสปอนเซอร์เข้าได้นะคะตอนนี้อยากกินโกโก้นะคะเราสามารถกินโกโก้ให้คุณได้ทั้งคลิปเกมเลยไปเล่นไปนะคะนี่ต้องเป็นช่องพี่ลิต้าเท่านั้นถึงจะเรียวได้ขนาดนี้นะคะอร่อยจังสุดยอดปากดำๆไม่ต้องตกใจนะคะโกโก้ ไอพวกเธอทำไมเกิดอะไรขึ้นเป็นท่าโหดให้แซนตี้เต้นด้วยดีไหมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแซนตี้ไม่มีอะไรทำแซนตี้เต้นด้วยนะคะตอนเดินต้องเปิดเพลงคริสต์มาสหน่อยแล้วจริงครับจริง I don't want a lot for Christmas ท่าที่15ไหมอุ้ยกระบวนกำลังสวยเลย ถ้าซันนี่ไม่ทำตามสัญญาเราจะจ้อยในซันนี่นะคะทำไมอ่ะทำตามสัญญาอะไรอ่ะมาถ่ายปกกันก่อนมาอ๋อซันนี่บอกครั้งหน้าเราจะเป็นดำโอเค มาเดินมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายปกกันก่อน <laughs> เดินกันตุ้มตาตุ้มตุ้ยมากพี่ริต้าจะถ่ายปกน้องๆก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องหลุดก่อนแล้วไม่ได้หน้าปกนะคะไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบเลย <laughs> โอ๊ยขำรถดีที่สุดแล้ว <laughs> มาด้วยความเร็ว0 เมตรต่อวินาทีไม่เป็นไรนะคะค่อยๆเดินนะคะตุ้มตาตุ้มตุ้ยเดี๋ยวสะดุดหิมะนะคะดีมากดีมากดีมากมาลบชื่อออกก่อนค่ะ All I want for Christmas is พวกเธอเอาท่าไปหมดกันเหรอทุกคน are you ready ตอนนี้นะคะดรัมเมเยอร์ทั้ง3ป้ายพร้อมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนถือป้ายทั้ง3คนพร้อมแล้วดรัมเมเยอร์3ป้ายมาครบแล้วแซนตี้5คนครบแล้วนะคะคนถือป้ายเหรอไม่ใช่คนถือกล่องของขวัญ4คนพร้อมแล้วแล้วก็รถซานต้าพร้อมแล้วซานต้าพร้อมแล้วเอฟพร้อมแล้วนะคะโอเคมาพร้อมไหมคะพร้อมนะคะโอเคงั้นพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะกิ้วกิ้วกิ้วเดินให้ถูกนะซันนี่นำซะด้วยพร้อมโอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2เริ่มไปได้ค่ะไม่เสียเวลาเดินได้เลยดึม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  <laughs> แล้วนี่คืออะไรเนี่ย All I want for Christmas is you ขำจัง I don't want a lot for อลินอลินอลิน AFK ใส่พี่ริต้าเหรอโหคนถือป้ายเราคนถือป้ายเร็ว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 คนถือป้ายต้องวิ่งวิ่งแบบสับแบบใหม่นะคะคนถือป้ายนะคะวิ่งแซงนะคะไม่สนลูกใครนะคะโอ้ยเสียคนข้างหน้าด้วย I don't want a lot for Christmas <laughs> ทำไมคนในรถมันตลกจังเลยและนี่คือทาสแมวซาวของแท้เรานั่งดูดาว โอ้ยตลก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 ไปไปไปค่ะไปค่ะและนี่อะไรเนี่ยคนถือป้ายเดินเร็วมากทุกคนเดินกันช้าๆหน่อยลูกโทมัสบอกว่าพระชาตั้งชื่อด้วยจริงครับจริงตั้งชื่อด้วยครับโอ้โหนี่เดินหรือลอยเนี่ยใจเย็นใจเย็นลูกซันนี่ซันนี่เดินเร็วมากซันนี่เดินเร็วไม่สนลูกใครแล้วนะคะตอนนี้โอ้ my god ไวมากจริงเดินกันแบบสับแบบใหม่เวอร์ใจเย็นๆนะลูกนะคือลูกต้องใจเย็นๆนะคะลูกตอนนี้น้องจะจำทางได้ไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะพื้นมันเป็นสีขาวหมดโอ้โห อะไรเนี่ยขบวนเละหมดเลยอะแตกลังแล้วไม่เอาไม่ไหวแล้วซันนี่โถวันหลังอย่าให้ซันนี่นำนะทุกคนดูสิซันนี่เดินเร็วมากเลยนะคะแล้วรอหยุดเพื่อนก่อนตอนนี้เดินตามกันไม่ทันแล้วนะคะนี่โทมัสหายใจแหกๆแล้วเฮ้ยตั้งหลักก่อน <laughs> จริงเมื่อกี้เหมือนเพิ่งแตกลังเลยนะคะเนี่ยแล้วรถว่าไงวะคะผมไม่สนครับผมไม่สนฟ้ารักพ่อแล้วพ่อแล้วรักฟ้าไหมไปค่ะไปค่ะเนี่ยเดินช้าๆไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องวิ่งอ้าววิ่งอีกแล้วลอยตัวอีกแล้วดูซันนี่กับอลินดิเดินกันโอ้โห เดินกันเป็นรันเวย์สับๆเลยดูดิแล้วใครเขาจะตามหนูทันล่ะเนี่ยดูดิหนูเดินไม่สนลูกใครเลยคนถือป้ายทุกคนดูคนถือป้ายแล้วดูอันนี้เหมือนเป็นสมุนลูกสมุนทั้งหลายนะคะเนี่ย <laughs> ดูดิแซนตี้เขาอุตส่าห์จะเต้นสวยๆนะคะเนี่ยเต้นไม่ทันเลยเนี่ยรถนี่ก็ช้านะคะเนี่ยแล้วดูคนข้างหน้าเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยโอ้ จะไหวไหมลูกเอ้ย ช้าๆกดกลางๆคือต้องบอกซันนี่ว่าห้ามวิ่งค่ะตอนนี้ซันนี่วิ่งอยู่ซันนี่อย่าวิ่งค่ะคืออย่าวิ่งใช่อย่าวิ่งแค่นั้นเลยค่ะตอนนี้คือน้องวิ่งอยู่มันก็เลยเร่งรีบไปหมดเลยนะคะว่าแต่น้องอยู่ไหนกันละ <laughs> ถึงไหนกันแล้วลูกอยู่ในนั้นเหรออยู่ในโพรงนั้นนี่ไงนี่เนี่ยซันนี่อย่าวิ่งนะเนี่ยเดินเดินช้าๆเดินค่อยๆลอยตัวลูกนี่ ดีมากอันนี้คือดูออกว่าเดินค่ะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องกลัวอะไรนะ และนี่คืออะไรเนี่ย เดินกันเป็นเต่าเลยอันนี้ก็ช้าไปว่าแต่รถเข้าไม่ได้เหรอคะรถเหรอโอ้ยรอเราก่อนนะ <laughs> รถโคตรตลกเลยอะ รถน่าจะตลกที่สุดแล้วล่ะค่ะโอ้โหพอคือไม่ได้ให้เดินเป็นเต่าค่ะแต่ว่าตอนแรกคือน้องวิ่งไงคือพี่ริต้าให้น้องเดินเฉยๆอะ ค่อยๆเนี่ยนะค่อยๆเดินเดินแบบผู้ดีอะลูกเดินแบบก้าวก้าวหนอพุงหนอยุบหนออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ช่วยก็เดดีปวดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ <laughs> ถึงไหนกันแล้วลูกอ่ะไป เหมือนมีคนจะเล่นกีตาร์เพลงคริสต์มาสด้วยนะคะโอ้ยตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยต้นคริสต์มาสด้วยคริสต์มาสนี่ต้องออกเพลงอะไรอะ I don't want a lot for Christmas นิดาหัวล้านอ้าวนิดาคือคนไหนอะ อ้าวมีการตกโพรงด้วย เฮ้ยตรงนี้น้ำทะเลนะคะเป็นหิมะหมดเลยอ้าว ก็ไม่จริงนี่ <laughs> หลอกลวงนะคะ All I want for Christmas นี่นะมีเพลงด้วย ใครเล่นกีตาร์เนี่ย <laughs> เดินกันช้าๆนะฮะอลินใจเย็นๆจริงๆอลินเดินเร็วนะคะพออลินเดินเร็วปุ๊บเนี่ยพอซันนี่เห็นอลินแซงนะคะซันนี่ก็ไม่ได้แหละปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องแซงด้วยมันก็เลยวิ่งเร็วอ้าวซันนี่หายไปไหนซันนี่หายค่ะทุกคนเดินต่อไปได้เลยไม่เป็นไร อลินบอกอะไรเนี่ยซันนี่ไปไหนน่าจะหลุดค่ะน่าจะหลุดจากประสบการณ์ที่เมื่อกี้นะคะน้องวิ่งเร็วนะคะแปลว่าน้องอยากรีบจบนะคะเพราะว่าแบตหมดแน่ๆฮ่าฮ่าไม่เป็นไรค่ะเดินไปเลยนำกันไปเลยค่ะสองคน Hate that I remember ยังไม่ได้แนะนำสมาชิกเลยเดี๋ยวนะโอเคเราตรงนี้อุ้ย ฟ้าแบบฟ้าปิดเวอร์เดี๋ยวเรามาแนะนำสมาชิกกันทีละคนนะคะเดี๋ยวให้เขาเดินออกมาจากอุโมงค์นั้นก่อนนะคะเพื่อซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ8ล้านปีนะคะในการออกมาจากหลุมนั้นคนแรกนะคะนี่คนถือป้ายนะคะอลินนะคะนี่อลินส่องแสงนะคะเด็ก8ขวบของเรานั่นเองแล้วก็น้องพิมพ์นะคะคนถือป้ายเหมือนกันเดินขบวนพาเหรดต่อไปนะคะในส่วนของดรัมเมเยอร์นะคะจะมีทั้งหมด3คนมีโทมัสนะคะคูริแล้วก็น้องหนูดีนั่นเองเย่ต่อไปนะคะในส่วนของแซนตี้นะคะแซนตี้นะคะจะมีน้องออมนะคะน้องนิดานะคะข้างหลังเนี่ยจะมีเป็นเกรซี่นะคะออมวชีแล้วก็ชาบูนั่นเองต่อไปนะคะในส่วนของคนถือของขวัญมี4คนนะคะจะมีน้องวีต้านะคะน้องเอเชียน้องมีนแล้วก็คอปเตอร์ไทรัสดิวโชนั่นเองในส่วนของรถซานต้าอ้าวเกซี่มาเฉยออกเกซี่มาด้วยโอเคในส่วนของรถซานต้านะคะจะมีซานต้านะคะที่รับบทโดยพัชชามีเอฟนะคะที่ก็คืออะตอมฟอร์อีฟแล้วก็นามินั่นเองเย่สวยงามตามท้องเรื่องเดินไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะถ้าโทมัสอยู่นี่พิมพ์อยู่นี่เอาแล้วอลินอยู่ไหนเธอนั้นอยู่นี่เอาเธอนั้นอยู่ไหนอลินบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปทำอะไรตรงนั้นแล้วอลินหนูจะอยู่ทำไมอะลูกไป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 สิมาตั้งหลักกันก่อนอลินทำไมอลินบอกว่ามันเป็นแถวจริงเหรอคะไม่จริงค่ะมันไม่เป็นแถวเลยค่ะช่างมันค่ะจริงค่ะโทมัสช่างมันค่ะตอนนี้ช่างแถวมาแล้วนะคะและนั่นคือใครอ่ะอ๋อนี่ไงซันนี่น่าจะที่น่าจะหลุดนั่นเองนี่นะคะลอยมาเป็นผีเลยเกซี่มาแล้วเกซี่ลูกเกซี่โอ้โหหนูเป็น introvert นะคะยืนเต้นอยู่คนเดียวไปค่ะเอายังอีกเกซี่ยังจะเต้นอยู่คนเดียวอยู่นะคะยังเป็น introvert อยู่นี่ตอนนี้นะคะอลิน <laughs> มันวิ่งแข่งกันอะสองคนนี้ซันนี่กับอลินพี่ริต้าสังเกตนะคะคือหนูเดินมาพร้อมๆกันไม่ได้เหรอลูกตั้งหลักตั้งหลักโอเคมาตั้งหลักกันก่อน ดีมากดีมากตั้งหลักก่อนให้น้องซันนี่เนี่ยเขาได้เขียนป้ายก่อนนะคะขบวนพาเหรดเขียนป้ายแบบขี้เขียนแบบรีบๆแน่ๆเลยค่ะนะฮะโอเคพร้อมยังไปเดินได้เลยเดินช้าๆกันหน่อยลอยกันลอยไปอีกแล้วดูลอยลอยลอยไปอีกแล้วนี่ไม่ใช่เทศกาลวันลอยกระทงนะคะไม่ต้องลอยนะคะและนั่นคือใครเกซี่นะคะในที่สุดเขาก็กลับมาหลังจากที่หายไปประมาณ80ปีไปค่ะไม่ sugar daddy หมดใจเลยที่พาให้พ่อมาแล้วนี่นะคะมาแล้วมาแล้วไม่ทราบว่าทุกคนเดินทันไหมคะถ้าแนะนำถ้าเดินไม่ทันให้กดวิ่งเลยนะคะเพราะว่าข้างหน้าเรานะคะคนถือป้ายของเราเดินแบบสับมากงงมากเลยไม่อยากกันหนักแขนเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยอุ้ยจักรแลนะคะเรียบเนียนดีจัง ใช้ที่โกนขนยี่ห้ออะไรคะเนี่ย <laughs> แล้วซันนี่หายไปไหนแล้วลูกเดี๋ยวหนูขอตั้งหลักก่อนนะคะตั้งหลักทุกมุมเลยค่ะตอนนี้ไปเจอที่ไหนเราก็หยุดไว้ก่อนนะคะตั้งหลัก เดินกลับทางนี้เหรออ๋อใช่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 ตรงนี้ถูกแล้วมาได้เลยดึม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  <laughs> เหมือนถือป้ายกันไปจะประท้วงมากกว่านะคะดูแก๊งนี้แก๊งคริสต์มาสประท้วงนะคะนี่รถบังคับอยู่ไหมเนี่ยพัชชานี่ต้องใช้ทักษะในการควบคุมเยอะเหมือนกันนะเดินเร็วกันอีกแล้วเดินเร็วกันอีกแล้วจะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวนี่เรามารอตรงนี้เลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะขบวนรอบหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งหลักกันที่เดิมก่อนรอบสองนะคะจะเป็นการเดินรอบจุดเกิดนั่นเองตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินรอบสองนะคะรอบจุดเกิดกัน <laughs> หารถที่สุดแล้วค่ะตอนเนี้ยกวางนี่น่าจะขี่ได้แล้วนะคะโอเคตั้งหลักก่อนนะหนูได้บอกหนูเหนื่อยค่ะเดี๋ยวพี่บอกวิ่งพาเลทจริงนี่น่าจะเป็นวิ่งขบวนพาเลทนะคะพี่บอกว่าขอออกนะคะจะชาร์จแบตเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยโอเคมาพร้อมไหมคะรอบสองนะคะการวิ่งมาราธอนรอบสอง <laughs> วิ่งมาราธอนวันคริสต์มาสนะคะเริ่มค่อยๆเดินไม่ต้องกดวิ่งจริงครับค่อยๆเดินเฮ้ยน้องอันนี้คือน้องเดินหรือน้องวิ่งอันนี้มันเหมือนปันแจ็คเกอร์ <laughs> เนี่ยพี่ริต้าพยายามจะเดินให้ทันน้องแต่รู้สึกว่าน้องวิ่งอ่ะเอ๊ะหรือน้องเดินคือน้องเดินเร็วมากเลยอ่ะเดินเร็วจนงงอ่ะใครตามทันอ่ะเนี่ยตอนนี้วงแตกกันหมดแล้วนะเนี่ยคือเดินทีนึงก็ต้องซันนี่น่าจะเป็นคนใจร้อนเหนื่อยแทนนะพี่คงเหนื่อยแทน ถ้า <laughs> วิ่งพร้อมกันเป็นพร้อมกันไหมหนอ คนนำหายเนี่ยคนนำแล้วผิดทางหรือเปล่าซันนี่ไม่ผิดค่ะไม่ผิดถูกแล้วเนี่ยเดินรอบจุดเกิดไม่ใช่เหรอถูกแล้วนี่ไปค่ะเราเคยมาทางนี้แล้วพี่ลิต้าบอกว่าผิดไม่จริงไม่จริงครับอลินต้องไปดูคลิปหนูใหม่คือพี่ลิต้าจำได้ว่าอลินอ่ะเดินยังไงนี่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 เดี๋ยวผมฟ้องให้ฟังดูกดไม่ได้อะนี่นะคะตอนนั้นนะคะที่พี่ลิต้าบอกว่าผิดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอลินนะคะเดินอยู่ตรงนี้แค่จุดเกิดปะแทนที่อลินจะเดินไปแล้วมัวรอบตรงนั้นอลินเดินแล้วมาตรงนี้เลยค่ะอลินเดินย้อนสอนอลินเดินอย่างนี้นะคะย้อนสอนอย่างนี้แล้วก็ไปวนรอบนะคะแล้วก็กลับมาตรงนั้นซึ่งเป็นทางที่ผิดอันนี้คือทางที่ถูกค่ะเย่เฮ้ยถ่ายปกหน้าโรงเรียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะขบวนพาเหรด <laughs> ไอเราก็หาทำไปเรื่อยนะฮะสวยมากเลยอะไว้ครั้งหน้านะคะเรามาถ่ายปกหน้าโรงเรียนกันขบวนพาเหรดมาค่ะตอนนี้ทุกคนยังทันอยู่ใช่ไหมฮะไม่ต้องรีบเดินนะคะค่อยๆเดินนะคะเดี๋ยวสะดุดล้มนะคะโรงเรียนสวยจังเหมือนแบบตกแต่งด้วยของขวัญอะไรแล้วก็แบบน่ารักดีค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะนี่นะคะในที่สุดนะคะน้องก็เดินช้านะคะหรือไม่คือน้องใส่ท่าอะไรเดินเหมือนน้องแบบใส่ท่าลอยนะคะลอยแล้วมันเหมือนมันจะเดินเร็วกว่าเดินปกติแบบงงๆค่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเด็กๆมีความสุขดีไหมฮะต่อไปรอบสุดท้ายนะคะเดินรอบโรงเรียนถ้าพร้อมแล้วรอบสุดท้ายรอบโรงเรียนวชิบอกเฮ้อถ้าชีวิตจริงเต้นตอนขับอย่างอื่นงี้ตกรถแน่จริงครับมาค่ะรอบสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินรอบโรงเรียนกันไม่ sugar daddy อันนี้คืออะไรเนี่ยหนูไม่ไหวแล้วค่ะเขาเดินกันแบบหงุดหงิดมาก เขาเดินกันน่าหงุดหงิดมากคอปเตอร์นี่คืออะไรเนี่ย AFK ใส่พี่ริต้าเหรอฮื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 อโฮโฮโฮเป็นซานต้าแล้วนะคะ I hate that I remember ไปค่ะแล้วนี่ใครอ๋อพี่ริต้าเอง
ว้ายพี่ริต้าน่ารักเลยอ่ะน่ารักที่ฟุ้งเลย
อ้าวเฮ้ยตัวเราขยับได้ไงอ้าวเฮ้ยอลินอลินกำลังดูตัวตัวเองอยู่ดีๆทุกคนช่วยด้วยผมโดนคนถือป้ายลักพาตัวค่ะ เดินเลยเดินเลยพาพี่ลิต้าไปด้วยเฉย
อลินคิดถึงพี่ลิต้าค่ะขอจุ๊บทีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะถือป้ายไปเร็วไม่ทราบว่ารถสามารถเลี้ยวเข้ามาได้ไหมคะเขตห่วงห้ามหรือเปล่าพัชชาทำดีอ่ะพัชชาทำไรพัชชาทำไรอุเดี๋ยวคลิปจบไวน้องบอกว่าอย่ารีบเดี๋ยวคลิปจบไวอ๋อพัชชาคือคนขับสินะค่อยๆนะคะค่อยๆเอาพี่ริต้าโดนทิ้งนะคะจมอยู่กองหิมะนั่นเองไม่มีใครเหลียวแลด้วยโอ้โหน่าสมเพชเวทนาจริงๆพวกเราโอเคไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวคลิปจบไวนะเดินช้าๆนะคะ <laughs> รีบจริงๆเลยเฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังนี่นะคะเดินมาตรงนี้ไม่ต้องเดินขึ้นนะเดินตรงนี้ค่ะมาค่ะมาค่ะ I hate that I remember เหมือนน้องจะขึ้นกันไปทำอะไรตรงนั้นน่ะเนี่ยงงมากอันนั้นคือไข่อลินนะคะชอบกินไก่เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงหน้าโรงเรียนในที่สุดกว่าจะมาถึงได้สุดยอดเลยเด็กๆเย้มาถึงแล้วมาตัดแถวตัดแถวตัดแถวขอร้องฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือไถหิมะแล้วนะคะล่าสุดรถไถหิมะลงแล้วนะคะสวยงามตามท้องเรื่องมากค่ะทำเหมือนเดิมค่ะได้ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะก็คือเป็นอ่ะเดินขึ้นมาข้างหน้านี่ค่ะสวยมากสวยมากสวยมากนี่โอ้โห น่าถ่ายปกเวอร์ตรงเนี้ยมันดูสวยจังพยายามหยุดให้พักแต่หยุดนานไม่ได้อลินบอกนะฮะอุ้ยแต่ตรงนี้สวยจังน่าถ่ายคลิปสุดๆเอ้ยน่าถ่ายปกสุดๆคนถือป้ายไปอยู่หน้าอ้าวขอบคุณค่ะที่ลากมาให้โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเดินขบวนพาเหรดวันคริสต์มาสนะคะในเมือง Brookhaven RP นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีทั้งหมด6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกโคเคียชั่นได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Merry Christmas